สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการเติมให้เต็มร้อยในสัปดาห์นี้ยังอยู่กับคุณหมอสมพงษ์กันที่โรงพยาบาล Synphaet คราวนี้เรามาปรึกษาคุณหมอกันต่อในส่วนของวิธีการรักษาโรค Office ซินโดรมกันครับ สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Synphaet
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ฟิงก็ยังอยู่กับคุณหมอสมพงษ์ที่โรงพยาบาล Synphaet อยู่นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วคุณหมอได้พูดถึงอาการ Office ซินโดรมที่เป็นอาการที่เกิดขึ้นในหนุ่มสาว มีอาการปวดหลังปวดคอนะครับ ในวันนี้ฟิงก็จะมาคุยกับคุณหมอสมพงษ์ต่อเกี่ยวกับวิธีการรักษาอาการ Office ซินโดรมครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ อาการ Office ซินโดรมในหนุ่มสาวเนี่ยมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างครับ
ครับ การรักษาโรค Office ซินโดรมนะครับ จะมีรูปแบบคล้ายๆกับเกมฟุตบอล คือมีสองแบบ คือมีแบบเชิงรุกกับเชิงรับ
มีทั้งเชิงรุกและเชิงรับเหรอครับคุณหมอ งั้นขอเชิงรุกก่อนละกันครับ
ครับผม การรักษา Office ซินโดรมแบบเชิงรุกนะครับ ก็คือการปรับไลฟ์สไตล์ แล้วก็การออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ให้ร่างกายแข็งแรง ให้ทนกับการทำงานใน Office ได้ การออกกำลังกายที่หมอขอแนะนำที่ดีที่สุดนี่ก็คือการออกกำลังกายแบบโยคะ หรือไม่ก็การออกกำลังกายแบบแอโรบิก และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยการปรับไลฟ์สไตล์เนี่ยคือการปรับท่าทางชีวิตประจำวันต่างๆเนี่ยให้ถูกสุขลักษณะ ส่วนสุดท้ายของการรักษาเชิงรุกที่สำคัญมากๆเนี่ยโรคนี้ต้องไม่เครียด โรคนี้ยิ่งเครียดอาการยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยเนี่ยต้องรู้จักหาวิธีการผ่อนคลายความเครียดที่เหมาะสมกับตนเอง ไม่ใช่ทำแต่งานเพียงอย่างเดียว
อืมครับ แล้วการรักษาแบบเชิงรับอะครับ
ครับผม ผู้ป่วยหลายๆคนก็จะบ่นว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วจะรักษาโรค Office ซินโดรมนี้กันยังไง อันดับแรกเนี่ยก็ต้องมีการเรื่องของการรับประทานยาหรือการกินยา ก็ได้แก่พวกยาแก้ปวด ยาคลายกล้ามเนื้อ ยาต้านการอักเสบต่างๆ ซึ่งการกินยาเนี่ยจะได้ผลในผู้ป่วยที่มีการปวดในลักษณะที่เพิ่งเริ่มเป็น สำหรับการรักษาแบบไม่ใช้ยานะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ปวดแบบเรื้อรัง การรักษาแบบไม่ใช้ยาเนี่ยก็ได้แก่การนวด การฝังเข็ม และการทำกายภาพบำบัด
คุณหมอครับ คุณหมอช่วยอธิบายวิธีการรักษาโดยไม่ใช้ยาเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม อันดับแรกก็คือการนวดอายุรเวชนะครับ ข้อดีของการนวดเนี่ยก็คือนอกจากสามารถยืดคลายกล้ามเนื้อได้ทั้งตัวได้ดีแล้วเนี่ย มันยังช่วยลดความเครียดจากการทำงานได้อย่างดีอีกด้วย อันดับที่สองก็คือการฝังเข็มรักษา ซึ่งการฝังเข็มเนี่ยเป็นการใช้เข็มเล็กๆ ขนาดเท่าปลายเส้นผมปักลงไปในกล้ามเนื้อตามจุดปวดของร่างกาย ปลายเข็มเนี่ยจะช่วยคลายให้กล้ามเนื้อมีการคลายตัวออกจากกัน แล้วก็ช่วยให้มีการไหลเวียนเลือดบริเวณนั้นมาซ่อมแซมร่างกายในบริเวณนั้นได้ดียิ่งขึ้น และสุดท้ายคือการรักษาโดยการทำกายภาพบำบัด โดยการใช้เครื่องมือกายภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือความร้อน ไฟฟ้า จนถึงเครื่องเสียงอัลตราซาวด์ ร่วมกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยนักกายภาพบำบัด ขั้นตอนการรักษากายภาพนี้เนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบ แล้วก็การปวดของกล้ามเนื้อได้ดีทีเดียวเลยครับ
คุณหมอครับถ้าฟิล์มทำตามที่คุณหมอสั่งแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยคุณหมอมีวิธีอื่นแนะนำอีกไหมครับ
ครับผม ถ้าเกิดรักษาแล้วอาการยิ่งแย่ลง มีอาการชามากขึ้นหรืออ่อนแรงมากขึ้น ก็คงต้องย้อนกลับมาใหม่ตั้งแต่ต้น ว่ามีภาวะอื่นแทรกซ้อนด้วยหรือเปล่า เช่น ภาวะหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท ซึ่งโรคนี้จำเป็นต้องตรวจด้วยเครื่องสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หรือเครื่องมือ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อตรวจความผิดปกติของกระดูก หมอนรองกระดูก และก็เส้นประสาทต่างๆ ซึ่งถ้ามีความผิดปกติอย่างรุนแรงนะครับ ก็จำเป็นต้องรักษาด้วยการวิธีผ่าตัด
วันนี้ฟิล์มก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาให้ความรู้ฟิล์มในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง Office Syndrome ครับสุดท้ายแล้วฟิล์มก็อยากให้คุณหมอฝากเกร็ดความรู้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับผม โรค Office Syndrome ถึงแม้ไม่ได้เป็นโรคที่ร้ายแรง แต่เป็นโรคที่น่ารำคาญ และก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยตรง อาการปวดอาจจะเริ่มจากอาการปวดเล็กน้อย ปวดเป็นพักๆ แต่ก็กลายเป็นปวดรุนแรงและปวดเรื้อรังได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นการป้องกันโรค โดยการออกกำลังกาย และก็ปรับเปลี่ยนท่าทาง เปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะครับ
วันนี้ฟิล์มต้องขอขอบคุณคุณหมอสมพงษ์มากนะครับที่ให้ความรู้ฟิล์มและท่านผู้ชมทางบ้านในวันนี้ครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับการออกกำลังกายและการเปลี่ยนกิริยาบถจะเป็นการป้องกันอาการ Office Syndrome ตามที่คุณหมอสมพงษ์ได้กล่าวมาขั้นต้นนะครับสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมพงษ์และทางโรงพยาบาล Synphaet มากนะครับที่ให้ความรู้ฟิล์มและท่านผู้ชมทางบ้านในวันนี้ครับสำหรับสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมรายการเติมให้เต็มร้อยนะครับเพราะว่ารายการเติมให้เต็มร้อยจะมีสาระดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
แต่ว่าฉันไม่กล้าพอสิ่งที่ขอคืออยากเป็นคู่เธอ อยากจะบอกว่ารักแต่ว่าใจมันไม่กล้าพอสิ่งที่